ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกห้องเวียงแก่น Channel มาแล้วครับโค้งสุดท้าย สองตัวสามตัว อ่ะก่อนที่จะไปดูสูตรก็มาดูคำเตือนแป๊บหนึ่ง ครับ เลขเด่น เป็นการคิดคำนวณจากสถิติเลขที่ออกไปแล้วเพื่อเป็นแนวทาง ว่าจะมา ในงวดนี้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทางช่องของเรา ไม่แนะนำให้ซื้อสลากที่ผิดกฎหมายนะครับ ให้ซื้อสลาก ลอตเตอรี่ที่ถูกต้องตามกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณ วิจารณญาณในการรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเวียงแก่น Channel เอาไปดูสูตรเลย ไปดูสูตรกันจะเก็บออก <coughs> ขออภัย <coughs> ขออภัยครับ เก้าศูนย์หก หลักหน่วยทำมาหก ทำมาตัวเดิมก็หกถ้าขึ้นแต้มก็เป็นเจ็ด ขึ้นสองแต้มก็เป็นแปด ขึ้นสามแต้มก็เป็นเก้าขึ้นห้าแต้มก็เป็น สิบเอ็ดก็เป็นหนึ่ง นี่ก็คือสูตรเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรเดิม วันที่สองพคหกหก อันนี้ตัวนี้บวกด้วยสามสี่ศูนย์ถึงสามสี่เก้าคือสูตรเดิม ถ้าสูตรเดิมจะได้ ตัวมาร์คสีชมพูคือสรุป ความน่าจะมาในงวดนี้ ก็จะมีห้าแปด หกสี่แปด ห้าเก้าสี่เก้าก็คือตัวนี้ ห้าเก้าสี่เก้า เก้าเก้าศูนย์เก้า ห้าห้าไอตัวนี้กับตัวนี้เป็นหลักสิบอันนี้คือหลักหน่วย ตัวมาร์ค แล้วแต่เพื่อนจะไม่ใช่จะชอบตัวไหน หลักร้อยน่าจะมาเลขหก เก้าศูนย์หก ถ้าลงสามแต้มก็จะเป็นเลขหก แต่ในสูตรมันจะมี เอาจะให้ดู ที่สูตรแก้ปรับปรุงใหม่ เลขออกเก้าศูนย์หก เลขเก้า หลักร้อยเลขเก้า วันนี้ถ้ามันจะมาก็น่าน่าจะเป็นเก้า กับหนึ่งความชอบนะ เลขแปดมาหรือเปล่าหรือไม่ก็สามตัวนี้ พอตัวนี้ไม่มามันมาสองงวดแล้วเก้าศูนย์เจ็ดกับเก้าศูนย์หกไม่มานี่ตัดทิ้งไปเรื่อยได้เลย จะมาก็หก แปดหนึ่ง แต่ความชอบก็น่าจะเป็นหกกับหนึ่ง หนึ่งนี่ก็ขึ้นสองแต้มก็เป็นสิบเอ็ดลงสามแต้มก็เป็นหก เก้าศูนย์หก อันนี้คือหลักสิบ ศูนย์นี่ไม่มาละ เก้าไม่น่ามาก็น่าจะมาเป็น แปดก็น่าจะมาแปด หลักหน่วยเลขหก หกขึ้นสามแต้มก็เป็นเก้ามาตัวเดิมก็เป็นหก ขึ้นแต้มก็มา ก็เป็นเจ็ด ถ้าขึ้นห้าแต้มก็มาเป็นหนึ่งคือหลักหน่วย ไม่แน่บางทีมันออกตัวนี้เลย เก้าศูนย์หก หลักหน่วยหลักร้อยอาน่าจะเป็นหก หลักสิบ อาจจะเป็นแปดเป็นหกแปด แล้วหกอาจจะเป็นหกแปดหนึ่ง เนี่ยบางทีมันเข้าอย่างนี้เลยหกแปดหนึ่ง อาจจะเป็นหนึ่งแปดหกนี่ก็มี ก็มันมันก็เข้าอยู่หนึ่ง แปด แล้วหกไปไหนหนึ่งแปดหก มันเคยมันเคยเข้าอย่างนี้ อย่าลืมเลยตัวเนี้ยหกแปดหนึ่งหนึ่งแปดหกเนี่ย ก็จะมาชิกเล่นด้วย อ่ะไปดูสูตร สูตรนี้ เมื่อกี้ แต่ว่ากันแล้วเนาะ สูตรเดิมบวกได้สามสี่ศูนย์ถึงสามสี่เก้า แคปหน้าจอไว้ มันเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งห้าแปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งห้าเก้า หนึ่งสี่เก้าหนึ่งสองหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็หนึ่งแปดหนึ่งหรือเปล่า หนึ่งห้าสาม หนึ่งสี่สามหรือเปล่า แล้วแต่จะมาชิกเพื่อจะมาชิก ดูสูตรปรับปรุงใหม่เมื่อกี้สูตรสามตัวอ้าวมาดูฝั่งนี้ อันนี้คือบวกตัวใหม่ บวกตัวใหม่ แต่ก่อนมัน บวกได้ สามสี่ศูนย์ถึงสามสี่เก้า ทีนี้มามาเป็น เจ็ดสี่ศูนย์ถึงเจ็ดสี่เก้าที่มันที่มันเข้างวดนั้นอะ ทั้งสองตัวล่างตัวบนเลย มันจะเข้าสามตัวข้างล่างนะ อ่าแต่วันหลังมาลองเท่าเอามันเข้าตัวนี้เหมือนกันนะ เข้าตัวนี้ด้วยก็เลยเอาทั้งเอาทั้งห้าตัวนี้เลย ห้าตัวนี้หลักหน่วยตัวนึง มาตัวเดิมหกขึ้นแต้มเจ็ด ขึ้น สามแต้มก็เป็นเก้า มันเก้าศูนย์หกหลักหน่วยเลขหก ถ้าขึ้นห้าแต้มก็เป็นหนึ่ง ถ้าขึ้นสองแต้มก็เป็นแปดถ้าลงสามแต้มก็เป็น หกเก้าศูนย์หกเราลงสามแต้มก็เป็นสาม เอาดูตามนี้แคปหน้าจอเขาไว้จะไม่ให้ มาร์กสีชมพู คือความน่าจะเป็นไปได้ เอาเจ็ดนาทีละ เอาดูสูตรสูตรปรับปรุงใหม่นะครับ คำนวณ แก้ไขปรับปรุงตัวเลข ความจริงมันตลอดชีพเหมือนกันแหละ ถ้าเพื่อนจะมาชี้แคปหน้าจอเขาไว้ เล่นไปเถอะไม่มีผิด ไม่มีถูกตลอดไม่มีผิดตลอดตลอดผิดผิดถูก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 ผิดผิด เอาขอบคุณมากครับงวดนี้จะเอาแค่แปดนาทีก็พอละ ขอบคุณมากเพื่อนสมาชิกที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ที่ทักมาที่แรกว่าจะไม่ให้ละงวดนี้ เผื่อมันปังขึ้นมามันไม่แน่เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูจะให้ดู แคปหน้าจอไว้เด้อ เวียงแก่น Channel จะเล่นตัวนี้ เวียงแก่น Channel จะเล่นตัวนี้ จะเล่นตัวนี้กับตัวนี้ เอาแค่นี้แหละ ขอบคุณมากครับ เพื่อนที่กดติดตามอ้าว แปดนาทีกว่าแล้วเหรอ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ